ให้ซื้อง่ายๆเออ
ปู่เจ้าค่ะ สุดยอดเลยเจ้าค่ะ โอ้ยโอ้ยขนลุก
ขนลุก ค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ นี่คุณแม่สองท่านนี้นะคะมาอีกแล้ว นำพานบายสีนะคะ มาสอง สี่สี่อันเนาะ อู้ แล้วก็ไข่นะคะ โอ้ นี่ค่ะมาจากไหนเนาะค่ะแม่
แพ้ครับ
มาจากชุมแพจ้ะ
โอ้โห
ขอนแก่นชุมแพจ้ะ
มาจาก ชุมแพขอนแก่น มีโชคมีลาภเป็นอย่างเนาะแม่
เดี๋ยวมาน้ำเพิ่นนี่แหละได้น้ำเพิ่นนี่แหละจ้ะ
โอ้ได้น้ำเพลิน
คุณแม่มากี่ครั้งแล้วคะ
สาม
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 จ้ะ
ครั้งนี้ครั้งที่สี่
ครั้งที่สาม
ครั้งนี้ครั้งที่สามจ้ะ
ครั้งที่สาม
แม่น
โอ้นี่นะคะ ผ่าน
หนูว่า ปีใหม่อาจจะชุดใหญ่กว่านี้อีกนะเนี่ยมารอบหน้าเนี่ย
<laughs>
เอาเลยจ้ะ
ให้คุณแม่จัด วาง บายสีต่างๆก่อน
อันนั้นเอาไว้ใส่ไข่เนี่ยเอาออกจากแผงนี่
เอาตั้งแต่แบงข้างนอกออกก็ได้
อ๋อ
ตรงนี้มันจะเป็นใบตองตรงนี้จะเป็นผ้า
อันนี้เป็นใบตองด้านโน้นจะเป็นผ้า
นี่สวยมากเลย
เอาพวงอะไร
ใช่
ทำเองเลยจ้า
พวงอะไร
ฮะ
ฮะ
ออกก่อนนะ
แม่ทำเอง
ทำเองเลยเหรอคะ
โอ้
โอ้โห
พวงอะไรออกก่อนนะ
หนูขออนุญาตหมุนมาชมหน่อยนะคะ
โอ้คุณแม่เพิ่นทำเองนะฮะ
ได้เลยค่ะได้เลยเอามีไฟไหม
เป็นพญานาค
สวยมากเลย
ข้างล่างสวยยันฐาน
เอา ออกเนี่ยเอาเทหนึ่งก็ได้
นี่นะ
แม่นเอาไข่ไป
เป็นงานฝีมือที่ประณีตตั้งใจ ทำมาถวายปู่องค์ดำเลย พร้อมกับไข่กี่ฟองคะคุณแม่
ไข่100 ฟองค่ะ
ไข่ 100 ฟอง
ไข่ 100 ฟอง
ช่องไหนคะ
น้องปังปอน Channel ค่ะ
ก่อน Channel
อย่าลืม Kap tan dam sing นะคะคุณแม่
ติดตาม ทุกๆเพจนั่นแหละ
<laughs> อ๋อขอบคุณค่ะ
ระวังนะคะ
เดี๋ยวคุณแม่เพิ่นจัดก่อนเนาะ
เอาอันนี้ออกก่อน
เอามาข้างหน้านี้ก็ได้ค่ะ <laughs> คุณแม่จะจับเลยเหรอ <laughs> ยัง
<laughs> วันนี้คนก็มา
มาแต่เช้าเนาะ
แก้บนมาตั้งแต่6 โมงหมดอ่ะ
โอ้คุณแม่มาแต่6
มา 6 โมง
โมงเช้า
มารอตำหนักเปิดเลย
อันนี้คุณแม่มีโชคมีลาภกับเพิ่นแม่นบ่จ๊ะเนี่ย
จ้ะแม่นจ้ะ
โอ้ ได้ตัวใดจ๊ะแม่
นี่57นั่นแล้วจ้ะ
หาเจ็ด
โอ้ได้57
จำคำเราว่าเราได้ลอตเตอรี่75ใบเนี่ยจ้ะ
โอ้
ก็เลยจำไปตลอดเลย
โอ้
คนมีดวงจริงเนาะ
ซื้ออะไรก็ได้ให้ติดเจ็ด
จ้า
เออ
วันนี้เราเว่าเรื่องลอตเตอรี่ว่า75ใบนะหนูเลยจำไปแต่พุ่นเลย
เออ คุณแม่ก็เลยจัดเลยแม่นบ่อืม
แม่นจ้ะก็เลยโอ้จำวันนี้ไปเอาไปเสี่ยงก็เลยฝันดีนะจ้ะ
โอ
รอ้ อาจารย์ไหมคะวันนี้ รอเจออาจารย์ไหม
มื้อนี้ คือสิบ่ได้รอดอกจ้ะเพราะว่ามาแก้บนปู่
อ๋อ ค่ะ
จ้ะเพราะว่าเว้ากับปู่ไว้ กะบ่กะพอได้ใช้อ่ะจ้ะ
ได้ เอา
แสดงว่างวดนี้จะซื้อตาม
แม่
อาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้กี่
อ๋อ
แม่นจ้ะ
ใบอีก
ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วละทุกเลขล่ะซื้อไว้เบิดแล้ว
โอ้ถูกเลข <laughs>
แม่นจ้ะ
คิดว่าจะได้
20 ล้านนะ
โอ้คุณแม่จะเอา20
20 ล้าน
ล้าน
<laughs>
20 ล้าน
สาธุค่ะ อืม คุณแม่ถูกผู้เดียวหรือว่าพี่คนนั้นก็ถูกด้วยคะ
ถูกต้องกันเหรอ
ถูกด้วยกันโอ้
มาทำกัน
โอ้มาด้วยกัน หลักหมื่นหรือหลักแสนคะคุณแม่
โอ้พวกแม่ก็ได้เป็นหมื่นละก้อนนะ
โอ้หลักหมื่น
ขอหลักหมื่น
งวดแรก
วันนี้บันนี้สิ
งวดหน้างวดจะมานี่ขอหลักแสน
ขอหลักแสน
โอ้งวดจะมานี่ขอหลักแสนงวดนี้งวด30ธันวานี่แม่มันมักเลขหยังแม่
เลขอาจารย์นี่
อืมมั่นใจเนาะมั่นใจกับเลข
มั่นใจเลข
ว่า
อาจารย์
อาจารย์เลย
ได้นำบารมีของปู่
เอา
ปู่เพิ่นให้มาเบิ่งรู้ไกลปานใดเขาก็ดันด้นมาก็คือบารมีเพิ่น
แม น ค่ะ
เขาอาศัยบารมีเพิ่น เพิ่นให้เขา
อาจารย์สิพาปลดหนี้ปลดสินก็
แม่น
แมนจ้ะ
ต่อไปนี่มีแต่เงินฝากกับเงินเก็บกับเงินทำบุญ
เงา
เนาะ
สาธุค่ะแม่
ได้สั่งบุญบารมีกับเพิ่น นี่เด้เขามากับเพิ่นเหรอดิ
ค่ะ
ตัวเป็นลูกเป็นหลาน
จะมาเรื่อยๆเนาะ
แม่ไม่จุดธูปก็เลขบ่แม่
นี่จะทูบเลขว่าถึงที่ไปไม่เอามา
คุณแม่นะเพื่อนก็ไปเอาธูปนะเลขธูปเนาะ มาจุดนะคะเพื่อขอโชคขอลาภนะคะกับปู่องค์ดำนะคะ เดี๋ยวเราจะมารอลุ้นนะคะเลขธูปของคุณแม่เนาะจะมีตัวอะไรบ้างนะคะจะตรงกับอาจารย์นอตตี้หรือเปล่านะคะทุกท่านเดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะในอีกสักครู่เนาะ
รุ่นทูบเลยค่ะ เรา
ปักลงไปแล้วนะคะทุกท่าน อ๋อ งวดนี้มา5เสียน งวดถัดไปจะมา9เสียนนะคะ คุณแม่บอก
องค์นั้น3เสียนองค์นี้5เสียน
อ๋อ ก็จะมี 3 เสียนแล้วก็5เสียน
ไม่ใช่เสียนเล็กก็เสียน
มีพญานาค สามเศียรกับห้าเศียรที่นำมาถวาย มีโชคงวดหน้าจะ นำบายศรีพญานาค
คัน 30 ธันวานี่
มาถวาย
ได้เป๊ะๆนี่แม่จัดชุดใหญ่มาเลยแม่นบ่แม่
แม่นค่ะทั้งผลไม้
โอ้
เก้าอย่าง
ผลไม้เก้าอย่าง แล้วก็พาน
นะปูอีกฝาก ไข่เก้าเสียน
แล้วก็บายศรีพญานาคอีก9เสียนนะคะ ชุดใหญ่เลย วันนี้ก็จะมีนะคะ3เสียนนะคะ แล้วก็5เสียนก็ไข่ไก่นะคะ100ฟองนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นนะตัวเลขธูป5มาแล้วตัวแรก ตัวแรก5นะคะทุกท่าน
คือแม่นแท้จังได๋ก็คันเห็นหานะ
ค่ะ
แม่ยังบ่ได้เห็นเลยเห็นบ่
ตั้งข้างบน
ค่ะ
โอ้
ถึกคักๆถึกจัง
จ้าบัดนี้มารอบนั่นมาหาเราพอถือปั๊บก็มาเลยจังเลขออกมื้อนี้มื้ออื่นเฮาก็มาแล้วก็บอกแล้วก็มาเน้นแต่เลขว่าเลขอันได้ลอตเตอรี่75ใบนั่นล่ะ
ค่ะ
<laughs>
เราให้เน้นอยู่จังซั่นก็เลยติดตามว่าเอ้ยเราคือเว้าแต่75
ค่ะ
วันนี้
แท้ซั่นเด้
ไปฝันไปฮอดบ้านไปฝัน
แมน
ไปฝัน
กลับมาจากนี้ไปฮอดบ้านไปฝันฝันว่างู เหลี่ยมงูหลามน่ะตายเกลื่อนอยู่
ตายเต็มเลยอ่ะ
พื้นน่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วตีเป็นเลขหยังคะ
ที่เป็นเลข75
75
75
แม่น
โอ้
อืม
เพิ่นก็เอาตั้งแต่ล่างน่ะติมันเพิ่นออกบนบาดนี้
เพราะว่าฝันไงที่แรกฝัน เห็นว่าเราว่าเราเว้าเรื่อง75แล้วก็เลยเจ็บไปฝัน
อืม
ก็เลยเห็นเลข75อยู่พื้นข้างล่าง
อ้าว
อ๋อเห็นเป็นตัวเลข
จ้า
โอ
เลย
แม่นเห็น้เป็นตัวเลขเลยเพราะนั้นแล้วก็มาฝันว่าอันงูเหลือมตายเต็มนั่นนาน่ะเต็มให้นาตายเลือดแดง
ค่ะ ค่ะ อืม
ยังไง
เต็มก็เลยว่า
ค่ะ
เลข75จังได้ก็ออก
อ
แต่มันก็อือกบนมันบ่ออกล่างคือจังเฮาคิดไว้
ม ค่ะ
ค่ะ
ถ้าออกล่างอ่ะสิได้เป็นแสนอยู่
จ้า
โอ
แต่อันนี้ก็ได้แค่หลักหมื่น
้ค่ะ
ก็ได้แค่
อืม
3-4 หมื่นจังซี่นะ
อันมื้อนี้
ค่ะโอ
ก็บ่ได้หลาย
้
บ่ว่างจ้าเดี๋ยวนี้อยู่
ค่ะ
มีโชค
เพราะ
กาฬสินธุ์
ก็เพราะก็เลยบนเพิ่นไว้ก็เลยได้เอามาแก้บนมื้อนี้แหละ
เอ
ก็ว่าสิ
เดี๋ยวมื้อแลง
า
มาตั้งแต่พุ่นแล้วมันบ่ว่าง
สิให้ไปเอาข้าวขึ้นเล้าซอยเด้อ
ก็เลยมื้อนี้ว่างก็เลยพากันมา
ค่ะ อ๋อ
ออกบ้านตั้งแต่ตี 5 6 โมงพุ่นได้นี่ตัวสิมาฮอด
ค่ะ
จ้าไปนั่งแวะกินข้าว
เอา
นี่แหละก็เลยได้มาแก้บนเพิ่นแก้บนแล้วก็เลยขอแล้วอีกงวดหน้า
บ่ไป
ค่ะ
สิเฮ็ดให้เรางามกว่านี้
ฝากไปแล้ว
ชุดใหญ่กว่านี้เนาะ
แม่นชุดใหญ่กว่านี้
เดี๋ยวมื้อแลงเอาข้าวขึ้นเล้าซอยเด้อ
ค่ะ55หรือเปล่านั่นน่ะ
จ้ามื้อแลงเอาข้าวขึ้นเล้าซอยเด้อ
ขอเป็น54
จ้า
สองตัวนี้น่าจะเป็น55
55ใช่ขอเป็น554เด้อปู่
โอ
คุณแม่บอกว่า
้
โอ
จะมาเป็นเลขที่ชอบหรือเปล่า
ขอเป็น 554
แม่เลย
54เนี่ย
ห้าห้า
จัดหนักเลย
ขอเป็น554เด้อปู่องค์ดำ
ปู่เอ้ยลูกเดินทางมาจากชุมแพหมดเลยค่ะ ปู่ให้เต็มเต็มแล้วเด้อ โอ้
ปู่แล้วให้ซื้อง่ายๆ
ปู่เจ้าค่ะ สุดยอดเลยเจ้าค่ะ
เลขทูบนะคะทุกคน
โอ้ยโอ้ยขนลุกโอ้
ขนลุก
ย
บารมีปู่พญานาค
นี่ปู่เอ้ยลูกมาแต่เช้าสมมุ่งมาปรารถนาแล้ว
ลูกจุดธูปใส่ก็บ่เคยเห็นตองหาจังซี่จักเที่ยเด้
บ่ บ่เคยบ่เคย
อปู่เอ้ย
โอ้
หนูก็เพิ่งเห็นครั้งแรก
โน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 
เพิ่งบารมี
สุด
5
ปู่จ้ะ
ยอดเลยโอ้ขนลุกขนหัว
ตัวแม่
53
ลุกเลย
ซื้อแบบง่ายๆแบบไม่ต้องไม่มีอั้นเลย
ซื้อไม่ยาก
ปู่เจ้าขาให้มาเต็มเต็มเลยนะเจ้าขาโอ้ย
อย่างนี้ บ่มีอั้นเลย
โอ้ยประเทศไทยเพิ่งเห็นนะ
55 555แล้วก็554ไปเลยเห็น4 4สวยมาก
คุณแม่ท่านเห็นสี่นะคะ
เนี่ย จ้ะมี4ตัวหนึ่งสวยมากเลยตอนนี้
เห็นสี่ ตรงไหนคะแม่
ใช่สี่จริง
สี่
ฮะ
สวยสวย
ๆแม่อยู่ตรงตัว
ใส่แว่นก่อน
ตรงนี้
ที่สามนะแม่
ใส่แว่นก่อนมองไม่เห็น
ใช่ใช่ใช่
โหตรงนี้เหรอ 54
ใช่
ใช่
เนาะ
แมน
น่ะตรง
5 5 5 5 5แล้วก็554ปู่บอกให้ซื้อแบบนี้เลย
หัวน่ะ แม่เห็นไหมคะแถวสุดท้ายน่ะ
น้ำโซ่
ปู่เจ้าค่ะ
สมมุ่งมาปรารถนาเด้อปู่เอ้ยลูกสิได้เฮ็ดจิต
เออเออเออจริง มาถ่ายรูปกันนะเจ้าค่ะ
หาเสียนมาให้ชุดใหญ่ๆกว่านี้งาม
เก้าเสียนนะเจ้าค่
เก้าเสียน
กว่านี้
ะ
ทั้งนึงเฮ็ดเก้าเสียนทั้งนึงสิเฮ็ดหาเสียนมาให้สวยๆงามๆ
อืม โอเคค่ะทุกท่านคุณแม่ก็จุดเลขธูปนะคะได้
โอ้โห
ไม่เคยเห็นเลยแบบนี้ไม่
555แต่
ไอ้
คุณแม่บอกว่าเห็นเลข4นะคะ
เคยเห็นเลย
มาเอาบารมีน้ำปูเด้อ
ใกล้ๆเลข5 เนาะ ไว้เป็นแนวทางนะคะวันที่
เอาลำก็ได้จ้ะลำก็ได้
30 ธันวาคมนี้นะทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ